มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
ใช่เหรอ
อย่า
พวกกูคืนยนต์นี่
โอ้โหน่าเกลียดมาก
พวกกูคืนยนต์
รังแกดีกว่านี่ว่ายน้ำหนีเลย
เดี๋ยวสู้ไม่ได้ออกเกมไม่เอานะ
<chuckles> ว่ายน้ำหนีเลย
อย่าทำตัวอย่างนี้นะ
<chuckles> ไม่เอาแล้วแปซิฟิกริมมันลุมเนี่ย
มันไม่ได้ชื่อ Pacific Rim
<chuckles> เอาแล้ว
มันมีชื่อของมันอยู่ไอ้เหี้ย
อะไรชื่ออะไรอเมริกัน
อเมริกันฟุตบอล
อเมริกันฟุตบอลอะ
มากูช่วยมา
เอา
โอ
อะไรนี่นะ
้ กันเลย กันอีกรอบนึงเลยโอ้เกาะหมด
โอ้โหท่าเร็วเร็วจัง โอ้ท่าเร็วจัด
มันไม่เร็ว
โน่
ต้องดูจังหวะ ตัวมึงอะท่า F ท่า F ท่า F เร็วนะแต่ต้องจับดีๆมันมีแต่ท่าจับ <coughs> โอ้ย
ดีตรงไหน
เป็นอะไรโอ้
โอ้โดนลุมเกินก็
ทำคนไม่มีทางสู้อะครับ เก๋าครับ โอ้
เอาไปโดนเฉยเลยอะไรมือโดนฮะ
โดดใส่ ทุบเลยเฮ้ย จิ้มเลยเฮ้ยเอา
แล้วก็หนีอะไรเนี่ยหนีตั้งหลักเหรอ
ไม่ไหวมันก็หนีตรงปกติของผู้เล่น <laughs> เล่นเกมนี้
ไม่เล่นละอีวาน่ะไปเล่นนี่ดีกว่า
เล่นอะไร
ไปเลยคิริวปฏิบัติการ
เฮ้ยจะเป็นหุ่นยนต์เหมือนกันเนอะ
ตะระตะระ จะเป็นหุ่นยนต์แล้วตอนนี้
ไม่มีเปล่าไม่มีอีวานหรือเปล่า
ไปเลย คิริว ไปเลยคิริว ปฏิบัติการ ซับซิโร่เอา
มันจะไม่เอาวะ
จมน้ำ <chuckles>
<laughs> ไม่ได้ปฏิบัติการแล้ว ถือปืนเลยเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีหนี
ไปแล้ว ทำไมอ่ะ โอ้ เฮ้ยไม่โดนไม่โดนอยู่เนี้ยมือ
เสียวเสียวไว้ก่อน
เอามันยืนมองนะ
ลุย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 
น่าเกลียดยืนน่าเกลียด <chuckles>
เอาตัวนี้ก่อน ultimate อะ
โอ้ยโอ้ยโดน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 จับ <chuckles>
เฮ้ยไม่เอา ultimate เออ
หุ่นแตกก็เนี่ย
ตัวไหนจะตาย
เออหุ่นแตก
หุ่นอะไรก็อตซิลล่าแต่
ก็อดซิลล่าแตก
เฮ้ย
ไปเลยไอตัวกระจอกไอตัวกระจอกนี่ก็ตัวกระจอกอืม
ไอโจโกะไอโจโกะ
เออยิงเลยลำแสงฟาด <chuckles>
เฮ้ยมาแล้ว
จับเลยเอามั่วแล้วมั่วแล้ว
ควักดาบออกมา เอ้า
เอา
มึงจับกูทำไม โอ้ยโอ้ย มึงเห็นปลาหมึกปะ
นี่แดไหนปลาหมึกไหนปลาหมึก
มึงเห็นปลาหมึกปะ
ไม่เห็น
นั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไปดูเยอะไปดูเยอะ
ปลาหมึกดูดิมันงงเงี้ยวงเงี้ยว
ไปดูเยอะฆ่าเลยเนี่ยนี่
ใจร้ายจัด
กินปลาหมึก
คีริวใจร้ายอย่างนี้เลยเหรอ
ไปเลยนี่พามันออกจากสนามรบ
ช่วยกูก่อนไหม
ช่วยเพื่อนหน่อย มาช่วยแล้วดี
ลุมดิจังหวะเนี้ย
เอาปลาหมึกกลับมา
หนูตือตือโตตือตือตาตาโตเตือนตัว
เอาพี่ลืมตีดิ เอาปลาหมึกมันพ่นหมึกไง
แรงนั่นน่ะ
ปลาหมึกพ่นหมึกใส่
แรงนะบอกเลยว่าแรง
จะตายแล้วจะตายแล้วชิวมองไม่เห็นอะไรเลย
พวกมึงจะฆ่ามึงแล้ว
ทำได้เหรอ
ทำได้ โคตรมั่วเลยครับตรงนี้
นี่เลยคิริว คิริวคิริวจัดการมัน
ควักดาบออกมาแล้ว
เอ้าอะไรเนี่ย มีคาวาตะคุ้ง
โอ้ ย
เอ้ยตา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 ย
เฮียมีตัวเก่งแต่กระจอกจังเลยคุณนะ
อืมอื
กูฆ่าคามาตะคุงให้
ม
ตัวไหนก็ตายเอาตัวนั้นก่อนปลาหมึกอะ เราจะได้แต้มเลือด โอ้ยคามาตะคุง
โอ้ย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 
ปลาหมึกเดี้ยงยังไม่เดี้ยงอ่ะ
เรียงแล้วเรียงแล้ว
ได้แต้มได้เลือดคืนแล้วปะ
ในเลือด
ต่อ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 
โอ้ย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 อีวามึงนี่เอง
ต่อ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 
เอาแล้วมึงจะต่อยกูทำไม
เอามึงเหรอ เอาก็มันมั่ว
ไปเลยนี่เอาเขามาตากู
มันพ่นเลือดโอ้ยก็อตซิลล่ามาอีกรีเจน กูกลายร่างแล้ว
ไปเลย
กูกลายร่างแล้วชัด
เออเออเออตาย
อ้าวขอบคุณกูได้เลือดเลยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห
จัดไปดิเอ้ยปลาหมึกทอง
เกิดไหนแล้วเนี่ย
จะรู้ไหมครับนี่
เกิดไหนเลยเกิดมั่วเลย
เกิดแผ่นดินอะไรแผ่นดินไทยป่ะ
ไม่เอาไม่เล่น <laughs> ไม่เอาไม่เล่น
ไม่เล่นเลย
กลัว กลัว
กลัวอะไรเราไม่ได้พูดอะไร
อ๋อเลขสามคือพุ่งข้างหน้า
ตัวไหนคิริวเหรอ
เลข เออเนี่ยรู้ท่าแล้ว
เพิ่งรู้ท่าแรก
เนี่ย กินเหล็กมหาประไมคิริว
กำลังสู้กับ Legendary อยู่เนี่ย
มาแล้วเนี่ย
เก่งอ๋อ Legendary เก่งอ๋อ เก่งอ๋อ ล้มแล้วตาย
เอา ล้มเลยกระจอกว่ะ
โอ้ยยังมีใครฆ่ากูได้เลย ฆ่าตัวเองเดียวเนี่ย
เอาเรียบร้อย
อ้าวฆ่าตัวตายขอฆ่าตัวตาย
ไม่ใช่หรอ
เอาติดคอมแบทฆ่าตัวตายไม่ได้ อะไร ไอ้เหี้ยนี่ เชี่ยนี่ มึงดูถูกกว่า แพ้กูแน่ บังอาจมาตีกับคิริวสีม่วง <laughs> เจอคิริวสีม่วงตบแน่มึง
เฮ้ยพี่ริวสีม่วง
คิริวสีม่วง
ไม่น่ากลัวเลย นี่แน่
<laughs> พากูลงน้ำเหรอเฮ้
ไอ้กดผิดกดไปกด F กันอย่างเดียวเลย
<laughs> ควักดาบเลย <laughs> จังหวะนี้ กูควักดาบแล้วแล้วก็เชี่ย จิ้มไม่หยุดอ่ะ
เอออย่าทำแบบนี้
จิ้มไม่หยุดอ่ะ จิ้มไม่หยุดอ่ะ <laughs> จิ้มไม่หยุดอ่ะ
อย่าทำแบบนี้
จิ้มไม่หยุดอ่ะ <laughs> จิ้มไม่หยุดอ่ะ
เฮ้ย โอ้โหแล้วมันเร็ว
<laughs> อะไรทำอะไร
อื ม
จิ้มไม่หยุดอ๋อไม่โดนไม่โดน ผิดว่ะมีแค่ท่าเดียวใช่ไหมที่ทำกูได้เนี่ย
อืมสวยใจ
<laughs> ทำให้กูเจ็บได้มีท่าเดียวเหรอ จิ้มไม่หยุดกัดเหรอไอเด็กไม่ดี
อืม เฮ้ย โอ้ยมันเร็วมันเร็วกว่าทุกอย่างเลย
อะไรขุดมา <laughs> อะไรขุดมา หลอกเลย
เฮ้ยมันเก่งมันเก่ง
เฮ้ย เก่งอ่ะเก่งอ่ะ
โอ้มันเร็วมันเร็วจริง อืมนี่แน
มีท่าเดียวจริงๆอ่ะเนี่ย
่
เร็วกว่าเร็วกว่า
โอ้ เร็วกว่าทุกอย่างไม่ได้นะ อืมพ้นเลยลำเสียงพิฆาตดวงตา นี่กดครับ
หนี <laughs> หนี เก็บดาบแป๊บเก็บดาบแป๊บ
อืมเก็บดาบโอ้โหแม่ปืน อืม โอ้ยเก่งกว่าทุกอย่างเลย
โอ้ย
เร็วจริงๆ อืมโดนผลักหน่อย
ระวังนะกูมีอีกฟอร์มหนึ่งนะระวังนะ
ฟอร์มไหน
<laughs> รอกันเลือดยังไม่ถึงขั้น ยังไม่ใช่ขั้นนั้นที่ยังต้องใช้ฟอร์มนั้น เตะสกัดขาสกัดขา
โอ้
ยังไม่โดนไม่โดน
เลย
ขึ้นมาดิ <laughs> ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิไอ้ โดนใส่
<laughs>
ปล่อยหาง
เอ้ยทำไมมัน
เตะ ตบ
กิ่งไปแล้ว
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แย่แล้วล่ะ
ไม่หยุดการนะ
<laughs> เร็วชิบหายล่างเนี่ย
โอ้โหแล้วตามไม่ทันไง
มีแต่มันมีท่าไม่ตายอันหนึ่ง หมาทำหมากัดงำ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 
โอ้ยน่ากลัว
งำงำตายงำงำเรียบร้อยกลับมายืนสองขาแล้ว
ตายเลย อะไรเนี่ย
เนี่ย
เออ
ที่เกิดได้อยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> จะจำที่เกิดเอามึงฆ่าตัวตายทำเหี้ยนะ
<laughs>
<laughs> กูกำลังจะไปหาเลย เร็ว เกิดที่เดิม
ไม่จริงเกิดดิ เกิด
<laughs> กูเกิดแล้ว
เกิดเกิด เออเกิดเกิดไปเกิดไป
ออกเกมเหรอ <laughs> ออกเกมเนี่ย
<laughs> ยัง
เอาดิ
WB หาที่เจอเลยเนี่ย
กูอยากปรับตัว <laughs> อยากหงุดหงิดอยากปรับตัววะ มึงปะเนี่ย เงียบอย่างนี้ใช่แน่เลยสัตว์ ไอหุ่นยนต์กระป๋องเลยนะ เฮ้ย ออกเกม <laughs> ออกเกม
จบแล้ว
ก็จบไปแล้วครับกับคลิปเกม Kaiju ปัญญาอ่อนเกมนี้ ก็ไอ้เชี่ยนั่นกระจอกออกไปแล้ว สู้ปรับทำไมไม่กูมึงกลัวปรับตัวก่อน ตัวนี้กู
บอกละกานะกูอย่ามาตัดกู
เฮีย ตัวนี้กูเมนเลยนะโอเคครับก็ไม่ได้อัดคลิปนานเลยในคลิปต่อไปก็เดี๋ยวจะทำเรื่อยๆครับไม่ได้ว่างตอนแรก ครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าหรือ Roblox ต่อไปไม่รู้
ไม่มี Roblox ข้างนั้นน่ะ
<laughs> กูมีอะไรช่องกู
ไคจูอะไรก็ไม่รู้ไคจูมั่ว
มันคือเกม Roblox เว้ย <laughs> โอเคเจอกันครับผม